หัวให้ยังไง
พระเอกก็คือพญายักษ์กายมา ซึ่งเป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่เมืองไกลจักรกายมาศนำพญายักษ์ผู้อยู่คงกระพันใดมีวิชามาไว้ติดโตดอกคือว่าของมีคมทั่วลาคนมากข่ากระบอตาย
โอ้ยถวายบังคมเพคะพระองค์
เมื่อนี้เราดีอกดีใจเสเหลือเกิน
เรื่องอย่าง
เพราะว่าหลานชายยักษ์พระราชของเรามาเยี่ยมมายามลุงฮอด
โอ้
เมื่อนี้มาพระราชเป็นจังไดเนาะโดนๆมายามกันเถื่อหนึ่งสำบายดีบ่ละหลานฮะ
มื้อนี้ร้านบ่ค่อยสบายปานใดสวัสดี
เว้ยเว้ยพอสบายคือมานอนอยู่โรงพยาบาลมาอย่างก็พี่
เฮ้ย
โรงพยาบาลเขามารับ เล่นน้ำเบิด
<laughs> เอาละเอาละมาเยี่ยมมายามลุงจังสี่แล้วเดี๋ยวใส่พวกเจ้าเตรียมอาหารสันดีไปแล้วกันโดยเฉพาะเหล้าเนี่ยหลานเขามันมากินเหล้าได้เนี่ย
ว่า40แล้ว
เอา
ผสมเอง150นี่ปักไปคักเลย
ขันมี40ผสมอร่อยต้องมีกับแก้มที่อร่อยอร่อย
นี่ยังอ่ะ
กะทิแท้ตาอร่อยดี
ดีแล้ว
คู่บ้านคู่ครัวความนัวความแซ่บตรงนี้เลย
รับเลยค่ะเพคะพระองค์
ไปพวกเรา ออกไปจับมนุษย์กันกินต่อไป
ไป
จะไปกินที่ไหนเรา
นี่แหละไป
กินตอนนี้ละ
หากินแล้วๆนี่แหละ
ไปตัว
ไปเบิดเลย
เสียเวลาอะไรเนี่ย
แงนไปซอยกันรัดจับเบิดนี่แหละคนหนาหันนี่ผู้ใดว่าท่านได้แถมกินกินผู้นั้นละ
โอ้ยเพิ่นมาได้เอาเงินสดน้ำแถวนี้เพิ่น บ่ถือเงินสด
กูสแกนเอาก็ได้
โอ้แน่นอนอีเนี่ยไป ยักษ์เตี้ยยักษ์แค่เอาสิพาท่านไปหาจับกินมนุษย์
ซอยกันรัดไว้ซอยกันรัดไว้
มันจะไล่มนุษย์ท่านมาละมาขาสั่นแถว
อันผู้นี้คือที่ยำแมลงกันเนี่ย
เป็นหยัง
เพิ่นสักยัน เหนียว
สักยันเหนียวสิ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวจากจังหวัดอุบลราชธานี นางเอกสาวออมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพง อีกหนึ่งนักแสดงภาพยนตร์เรื่องขายออก
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องอายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปี สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ออกไง ออมแอมเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องอีกรอบค่ะ เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันจ้า ทักทายพี่น้องทางอุบลน้ำได้จ้า ขอบคุณกำลังน้ำใจนะคะ ขอบคุณพี่สาวพี่ชายช่องดูดีๆมีสาระด้วยนะคะ นับมือทาออกพรรษาสิมาพออายคนไทยฝากหัวใจเมืองพ่อพระใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพ่อกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้มาฝากใจใกล้มือกลับมาเงียบหายหรือว่าอาย นั้นเป็น อย่าง น้องตั้งตารอนับพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทาอยู่น้อง ผู้สาวปากหน้าตอนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะเอาป้อนพี่น้องป้อน ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบ่มาจอยบอกผมพี่ใสให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาประเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา เป็นฝั่งแม่โข ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า น้องตั้งตารอนับพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทาอยู่น้อง ผู้สาวปากหน้าตอนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้อง นั่งนองน้ำตา เอาป้อนพี่น้องป้อน ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบ่มาจอยบ่โพดพี่ใสให้จบกันไปแบบไม่มีคำลามาเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา พอทิ้งสัญญ ริมฝั่งแม่ โขง
ฝากต้นพิมลชัย
เมื่อพ้องทางกันอย่าดันทุรังเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา ขอบคุณครับผม เห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาจะมีเขาเป็นตังเห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาจะมีเขาเป็นตังกำลังเป็นคู่ห่างหันข้างใจกันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นรองแน่นอนคือเจ้าตกเป็นบ่อยเขาเหยียบเขายำคนก็จำเป็นไอเอาใจตั้งท่ารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลาลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นขนาดน้องของการดาพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา เห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาจะมีเขาเป็นตังเห็นที่ท่าว่าเธอกับเขาจะมีเขาเป็นตังกำลังเป็นคู่ห่างหันข้างใจกันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นรองแน่นอนคือเจ้าตกเป็นบ่อยเขาเหยียบเขายำคนก็จำเป็นไอเอาใจตั้งท่ารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลาลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกระดาเพราะเจ้าจากลาโดยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความชังความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอขึ้นคมความแค้นก็ลาลบไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำนาง ยังเหลือบางดอกคำสงการให้มือเจ้าเสียทายังเหลือบางดอกคำสงการให้มือเจ้าเสียทาฟ้าบ่นาถึงมือบ่ถึงแก่นต่อหลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีคิดหาทางแก่เขาทำอยากที่ขอเป็นคนซอยถึงมีห้อยดับเผือกตาหลังสวงนายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรับคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองบ่น้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคื ทองใส เขียนใจละซอยหาทางแก่เขียนใจละซอยหาทางแก่จำมาแพ้จะเก็บยามองงองนอนก็ตนเตรียมพร้อมกับน้องเตรียมห้องเตรียมทำตาเสียเวลากับเขามาบ้ามาผูกรักสองเราต้นใหม่พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้องเอ๋ย ขอบคุณแม่โบครับ
ส่งต่อที่ ฝ้ายนิรมน
เอายาวกันต่อค่ะพี่น้อง คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนารับยาก็เมื่อไม่นานน้องไปสีรกมาเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังไปหลอกหลายคนถึงใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมาไม่เพียน แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกว่าน้องมี ข้อมูล ก็อย่าเสียสูญเด้ออายเรื่องจริงใจนั่งบอกวันนี้ละอายมีแฟนไปอยู่สบายใจคออย่าเสียตัวในบอกว่ามีครอบครัวในบอกว่ามีครอบครัวและเป็นอย่างแต่งตัวน้องนาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่ในคอมทำใจนั้นไงเขาอยู่ในคอมทำใจนั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้า ไกล คนที่ห้าอยู่กลมมาลาไซเป็นลูกสาวลุงไทยถ้าตามมาคงวุ่นรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลไม่อยากรักที่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณ แฟนมีมากมาย เฮ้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  เฮ้ กยาเสสูนได้เรื่องจริงใจนั่งบอกวันนี้ละที่เป็นไปอยู่สบายใจคออยาสิตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวและเป็นยังแต่งตัวน้องนาเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำส้มเขาอยู่ในคอมทำซอยนั้นไงเขาอยู่ในคอมทำซอยนั้นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าไกลไกล คนที่ห้าอยู่กลมมาลาไซเป็นลูกสาวลุง ยถ้าตามมาของบุญรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลไม่อยากรักที่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณ เมียมี มากมาย ขอบคุณค่ะ
รอบพิเศษคนบ่หลายใจแต่มักหลายคนนะคะเด้อ
สารต่อที่แบมสาลินี
อายเอ้ยอายอย่าหลายใจได้บ่ หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอายหลายแต่อายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจคงบอกให้ไผอ่อนอ่อนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแมนแมนบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงสะเดิดบัดพ่อผู้สาวไว้วอนมาเว้าวอนแล้วเปิดเอาใจ ให้ใครมา แทน เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ใจนักแค่ละคือเห็นเด้อพี่ใจนักแค่ละคือเห็นเด้อพี่หลายใจได้ห้ามห้องเสียงโอย หนาวลมบ่อยอายาชอบอ้อยอ่อนใคร หนาวในในอายาต้องใจล่องลอยไอมีแฟนแล้วอยากลืมคนฮักคนคอยย้ำบ่อยๆว่าอย่าเปิดเผยแก้ทางเพียงลำพังก็อย่าเปิดครั้งเพ้อใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจางแฟนไม่อยู่อายาเจ้าชู้หลายทางคิดถึงนางอย่ามีคนอื่น ยืนคำวิงวอนขอบคุณค่ะ ไม่แต่ก็ละคนเดียวว่านายไม่แต่ก็ละคนเดียวว่านายคนทำสวยของจริงแท้แน่นอน ลำคำก่อนวอนอายอย่าลายใจ ลำน้ำไปวอนอายอย่าลายแฟนหากอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนย้ำแม่นแม่นคำว่าฮักเดียวใจเดียว ใจทางเดียวไม่มีใจใกล้ทางใจ เดินทางใดก็แค่ใจยังแน่นเหนียวอย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียวหักเหี่ยวเหี่ยวอย่าแบ่งใจ ให้ใครอื่นเลย พบแต่ละสาวงามมาอ่อนพบแต่ละสาวงามมาอ่อนเสียงอ่อนใจเต้นเกิดขึ้นผู้สาวละแต่คิ้วโดดเด่นตาสายพี่อย่าเลี้ยวเสียวทุกตอนอย่าสะอ้อนสาวไม้ของหัวใจอย่าเปิดให้ใครมาใหม่ วอนอายอย่าลายใจกับไผเด้อกับไผ เด้อ ขอบคุณพี่หยือด้วยนะคะ
สารต่อที่พระเอกพงษ์ธนา พระเอกรถไถเพชรบ้านแพง
สวัสดีพี่น้องครับ เข็มนาฬิกาบอกเวลาว่าบอกนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที
แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเล่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเที่ยวมา
ยามเห็นหน้าเจ้าแล้วเห็นปากก็จุดประสงค์จากอายก็เพียงได้พบนางเก้าสี่ห้างหรือว่า10สี่ห้างอย่าได้ห่างกันไกลมันแม่นใจรำคาญคิดว่าท่านเสนอหนอ
ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมีจะจบหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา
ลงใจกล้าเที่ยวมาหามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยคือยาแก้ป่วยใจ ผู้อยู่อายมันต้องตำคือต่อมาเป็นก่อขอยังบ่เห็นคุณค่า
เข็มนาฬิกาบอกเวลาก็บอก6 นาที ผ่านไปหลายปีเห็นท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาที่สดใส เจ้าซ่อนภัยสอดใจแล้ว ช่างเถอะไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมา
มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพ่อกินแซ่บแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่บุญเสียใจสำหรับคนคือฉัน ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว ขอบคุณเพื่อนจอยด้วยนะครับ สวัสดีครับ เห็นเธอดูตะเกียงที่จนว่าเดือนตอนสียิงออกมาเป็นคอย ส่วนบนแต่ส่วนจูนปูนสละ
มานูนมานาสูงแท้เดนองกางเกงฟิตจนเข็นคอนให้แต่ยืนแต่แลมองภาพเรื่องลองบาดใจ ยี่ห้ออย่างเด้น้องลาบอกอายเถิดนาที่ซื้อมาให้ไหมใส่แล้วอายเขาวัดขนาดมันสิจักกี่บาทที่ซื้อให้ซ้ำไว้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดสวง หากเป็นห่วง เป็นห่วงละใจกวงย้ำเห็นคนอยากตายเป็นยีนไปสูนกินน้องในหอห้องหอห้องมีคนพ้องแล้วไปงามแล้วยังจังสีมีแล้วไปนอสวดหมอต่อนู้นอุ้มอุ้มละฝันสุดงุ้มหินหัดบ่มีกางเกงยีนที่ซ้ำใดขอได้น้อง มักเดมักสาวใส่ยินอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ้นมันลอตาบ่ดูกะสิว่าตายซา ท่านบ่อยากกะสิว่าหลวงตา ใส่ตัวอายุอายุตุราหาบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายละมัน เป็นกุ้งเต้น ไว้กุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้าก็บ่ยานดอกลาสมาทาใส่ชายย่ำโยกยาย เอาโยกใจละเบียดเห็นเห็นชัดใจมันขัดในสวงต้องหาแต่น้ำนองอยากได้เดอยากไปนอนในห้องไว้ในห้องละเป็นแฟนรวมหมอนอยากสูนเนื้ออ่อนตอนลมไหลดื่มกินกินหอดแล้ว หอดแล้วน้ำดังจันทราก็จะฟังในตา มักสาวใส่ยินเด คุณวรภูมิเพชรบ้านแห้งสวัสดีครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีกันละกันเลย ขอเสียงพี่น้องสระบุรีนะเลย มักเดมักสาวใส่ยินอายบ่ได้อ่านกินแต่สิ้นมันลอตาบ่ดูกาสิว่าตายซาท่านบ่อยากกาสิว่าลวงตา ใส่ตัวยั่วยวนอุราหาบ่ได้ดอกลาบ่ตาอายละมันเห็นมักเห็นกุ้งเต้นเฮ้ยเฮ้ยกุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้าก็บ่ยานดอกลาสมาทาใส่ตายย่ำโยกใจ เอาโยกใจละเปียดแข้งเห็นชัดใจมันขัดในสวงต้องหาแต่น้ำนองอยากได้เดียอยากไปนอนในห้อง ไว้ในห้องละเป็นละแฟนรวมบอนอยากสู้และเนื้ออ่อนตอน ลมไหลดื่มกินกินหอดแล้วหอดแล้วละน้ำดังจันทราก็จดฟังในตา มักสาวใส่ยินดี ขอบคุณครับ
ไปกันต่อที่
อายพบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำเธอสบายแย่ เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที ฟังเพลงนอกบ้านจนติดปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สบายออกแสงแรงฤทธิ์ทำเพื่อชีวิตเต้นเพลงฟรีสไตล์ สตริงลูกทุ่งหมอลำบ่รักสีดำก็ได้คุณลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์ห้างเปิ้นเข้าไปและเขาทำไมจบด้วยน้ำตาบ่แค่ ใส่ดอกแดงดอกแห้งดีดอง ดีดองและดีดดอดีดองเป็นน้องแถวหน้าฮันบอกเคยยานผู้อื่นเห็นเต้นหาเต้นเสียงเจ้าผ่านเวทีแต่เสียงน้ำดนตรีว่าอยากฟังเพลงสู้ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงมันเยอะเรื่องราวแต่มาพวกเขาก็กรีดสุดใจ บอกว่าเขากับชีวิตคอยลายไอ้ถึงเข้าใจความเป็นมาคนเดียว ตีสองทวนที่คนสวนกาจีตีสองทวนที่คนสวนกาจีชีวิตเป็นเสียดีแต่แนวนี้ตั้งแต่โดนไออยากพ้นดอกหาบอนเธอวันเป็นหนทางสีดำบันจางน้ำตาลเจอ หัวใจเจ้าแหวก อายขอเป็นคนเติม อยากที่พาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตเดิมทีมชาติผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมานั่งฟังลำกับอายยามบุญ มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นแค่เสียตีเป็นแฟนพี่พาเผยเศร้ากี่เกยมาเจ้าใส่ตัวเองหันมานอนฟังเพลงอยู่เดินซ่านเฮียนอาย ขอบคุณครับ
ไปต่อที่คำมอดพรขุนเดชเพชรบ้านแพง เย้ วิ่งว้าว
ใจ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 
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาผ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดีพักแผ่นหลันมองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันทุ่งเทไม่เคยลำบากเมืองปากเมืองทองปลาตามลำก็ทมคือทมเทว่ารถมุ่งหน้าได้มาขึ้นทับต้มใส่ใบมะขามกินกันถ้วยเกน้ำพริกนี่มาก็กระจิ้มยองสะเดาเขาขัวลาบเขาใส่น้ำปลาพอเผ็ดเผ็ดกระโทนาวานพักกันซองตุ่มซุกไว้ในถุงก็ไปในภูเพไปตามมาเล่นกินคนละกระป๋องเอาจนทีนี่ก็น้องเมาชวนเมาเซเลตุ้มเปเอาละละเลตุ้มเปละเลตุ้มเปละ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 ละเลตุ้มเปอ้าว ใจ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 เอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งน้ำมีนางวิ่งบอกก็จำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งก็ให้นางคนส่งนะพอถึงสายลมมาตีลมลงเทพี่สาวน้องทันนะพี่ทักน้องสาวเอาสาวสาวสาวอาชังชังชังเอาชังชังชังอาสาวสาวสาวเอาจนได้ใจเบาพันกันบนเปที่เคยนำนางฟังเสียงถ้าหนูเสียงดังเข้าหูยามลมมันเท ว้าวผู้นัทนูใบลานเสียงดังสนาละมีมนต์มีเสน่ห์เดินเดินเดินเอาใจเดิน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  ใจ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 เอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนลานพากันนอนหลับจนมาถึงวาดภาพเอาเมื่อครั้งทุกปีบางค่ำบางคืนก็นอนแข็งชวนหล่อนนอนตะแคงดูดาวมีดังทีดาวตะเกหัวเลโลตะแคงตะวันไฟเจอมันเป็นเรื่องจำเจพอเป่าหมดลมแล้วก็ที่อวยหัวลงแล้วก็กิ่งลงตุ่มเอาจนอิวนี่ก็ทีที่สาวน้องทันละพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชังชังชังเอาสาวสาวสาวเอาชังชังชังละเอาจนเป่าตกสันหัวปักดินเทก็หวนมากินชีวิตคนเรามันคลายเหมือนกับว่าวมีฟันมีเบเวลามีลมมีก็เชิญขึ้นลอยเวลาลมหน่อยก็หมดนัสนีเวลาเงินจากพวกนางนี่ก็จากแม่แต่คนรักเอามันยังมารวดเรไม่มีด้านใดมันจะใหญ่ยืนยงเอาที่คืนดีก็เหมือนกับลำน้ำทะเล เดินเดินเดินเอาใจเดินเดินเดินเอาเดิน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 
ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ ฟันฟัน
พี่น้องเอ๋ยสมมติว่า วันเวลาผ่านเคลื่อนเลยผ่านเป็นเดือน ประปิดห้องก็ไปรับพี่แก้วนางมันคือเวา เลยอยากรับสองเท่าตายายพอกับแม่พี่น้องเอ๋ย เลยไปถามนางโพแท้พากันเข้าสู่วัง เวลานี้พญาภูวดลเพิ่นกระตั้งเตรียมทามา